ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ต่างๆครับพี่น้องนาสำนักงานรื่นรมย์ครับมื้อนี้ ให้สร้างเพิ่นมา สร้างเพิ่นมาติดแอร์ออฟฟิศ ครับกำลังติดแอร์ออฟฟิศใหม่ครับ ครับวันนี้ติดแอร์ออฟฟิศพี่น้องครับเอ่อทางสร้างทีมงานสร้างดำสร้างรอ ครับทีมงานสร้างดำสร้างรอมาติดแอร์ ออฟฟิศดีเจรื่นรมย์ครับนาสำนักงานเฮา ครับพี่น้อง นะพี่น้องกำลังสิไปส่งยุกส่งยาครับ ดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอพี่น้องครับอ่า นี่ครับหน้าสำนักงานครับ ครับรอบเช้าๆครับสวยแล้ว ครับกำลังสิสวยครับกำลังสิสายแล้วเดินทางไปจัดทำรายการ โอ้ซาเล้งกับห่อไว้ ครับ รอบเช้าเช้า หน้าสำนักงาน ดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอ นะ กำลัง ครับทีมงานสร้างครับ ทีมงานช่างลูกชายดำก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับวันนี้ กำลัง ทำห้องติดแอร์ ออฟฟิศครับ สำนักงานดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอ สร้างดำกำลังปีนกำแพงครับ นี่ทีมงานสร้างดำครับ นี่ทีมงานสร้างดำพี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆกำลังติดตามครับเบิ้งครับติดตามตอนนี้ที่แอร์ออฟฟิศ ออฟฟิศดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอครับพี่น้อง เดี๋ยวได้เวลาก็ไปแล้วทำงาน ครับสร้างรอก็อยู่ทั้งในห้องกำลังเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วครับ นี่ครับ เอาสร้างดำบัดดีให้จักบาทนะครับสร้างดำครับบัดดีครับปุ่นโอ้ย เอฟ ซี ติดตามหลายสร้างดำก็ได้ อืมหลายเลยเด้อหลายร้อยหลายพันชีวิตแล้ว ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ดีเจรื่นรมย์ครับตอนนี้อยู่ อยู่ในออฟฟิศครับกำลังเฮ็ดออฟฟิศ ออฟฟิศอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆครับ อ่าติดตามครับ ช่องดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอทีมงานสร้างรอครับกำลังขมักเขม้นอยู่ในห้องออฟฟิศครับพี่น้อง อ่า พุ่นแผนกขัดก็มีครับ แผนกขัด
คนชอบขัด
แต่คนชอบขัด สร้างบ่ปากเลยครับสร้างทีมงานนี่บ่ปากบ่เว้าครับเออเงียบเงียบกันครับ
สร้างขึ้นไป
เอาสร้างรอครับสวัสดีนะสวัสดีพี่นะครับสวัสดีครับโอ้ยหลายเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เดียวนี่ก็ได้บ่นเว้าเรียนครับเอาส่วนอีพ่อใหญ่ผินนะเราขัดอยู่หั่นละ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนั้นพ่อผินเด้อครับพุ่นขัดอย่างเดียวจวกจวกอยู่พุ่น อยู่ในออฟฟิศครับพี่น้อง อ่าครับวันนี้ เอฟ ซี ต่างๆขอบคุณหลายๆเด้อกด subscribe กดซับหน่อไม้สร้างดำปีนกำแพงครับพี่น้องที่ตอนนี้ หลายหมองหลายบอลครับหน้าสำนักงาน ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่ออ่าสร้างดำสร้างรอสร้างดำบอกเบอร์โทรแน่ติดต่อพี่น้องสิต่อเติมบ้าน เบอร์โทรหัวสร้างดำ
เมื่อเกิบ
โอ้ยบ่ได้ดอกติดต่อผ่านดีเจรื่นรมย์เด้อ พี่น้องติดต่อผ่านดีเจรื่นรมย์ได้ครับต่อเติมอาคารบ้านเรือนห้องนอนห้องห้องออฟฟิศห้องทรงได้เบิดครับสร้างน้ำสร้างน้ำจำเบอร์บ่ได้บ่ครับ
จำได้จะเบอร์กิ๊ก
ว้ายจำได้จะเบอร์กิ๊กก่อนเอาพี่น้องเบิ่งเอาขอบคุณหลายๆเด้ออย่าหัวเรอเด้อ <laughs> เอ้ยสุดยอดสุดยอด อ่ะดีเจรื่นรมย์ครับพามาเบิ่ง ทีมงานสร้างดับสร้างรอเฮ็ดออฟฟิศให้อ่ะ ขอบคุณหลายๆอ่าเลขากำลังแจงน้ำแจงในกินครับเลขาครับเลขาสวัสดีหน่อยครับเลขา สวัสดีครับกำลังชงกาแฟอ่าขอบคุณหลายๆ แต่ละหม่องแต่ละวันเด้อ อ้าวอยากได้สินค้าหยังก็โทรมาพี่น้องศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์วิทยุเสือโคร่ง ไปได้เบิดจานดาวเทียม อ่ะ เอาโอเคครับโอเคครับอ่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอ่าโอเคครับสวัสดีครับ